การจะประสบความสำเร็จในอาชีพล้วนแล้วแต่ต้องมีปัจจัยหลายอย่างประกอบกันนะคะ และวันนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์น้ำตาลมิตรผลค่ะ ยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมน้ำตาลไทยในการพัฒนาความรู้ความสามารถให้กับพนักงานของตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแอมชนนิชาอีกเช่นเคยในรายการที่นี่มืออาชีพ โดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ วันนี้รายการของเราค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปดูเบื้องหลังความสำเร็จของยักษ์ใหญ่อุตสาหกรรมน้ำตาลไทย หรือบริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัด ซึ่งดำเนินธุรกิจมายาวนานมากกว่า หกสิบ ปีค่ะ ที่น่าสนใจก็คือแอมรู้มานะคะว่าเขามีกลยุทธ์ในการบริหารจัดการ การดูแล และการยกระดับการพัฒนาความรู้ความสามารถของพนักงานนำระบบคุณวุฒิวิชาชีพมาใช้พัฒนาบุคลากรในสถานประกอบการค่ะ สร้างความก้าวหน้าในอาชีพ แถมยังเป็นองค์กรรับรองสมรรถนะของบุคคล ตามมาตรฐานอาชีพ ในสาขาวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมน้ำตาลอีกด้วย อย่ารอช้านะคะ พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักและเรียนรู้เรื่องราวเบื้องหลังความสำเร็จพร้อมกันเลยค่ะ
กลุ่มมิตรผลนะครับถือเป็นบริษัทอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลชั้นนำในระดับสากลนะครับเราเป็นผู้ผลิตน้ำตาลใหญ่เป็นอันดับสามของโลกแนวทางการบริหารงานบุคคลของบริษัทตามปรัชญาองค์กรของกลุ่มมิตรผลเนี่ยเชื่อในคุณค่าของคนมาเกือบเจ็ดสิบปีบุคลากรถือเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับดังนั้นกลุ่มมิตรผลจึงให้ความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญรู้ลึกรู้จริงและมีทักษะที่รอบด้านมีความหลากหลายหรือว่า multi skill เพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้กับองค์กรไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ สวัสดีครับผมสุเทพสาสังนะครับผู้อำนวยการด้านทรัพยากรบุคคลกลุ่มงานอ้อยและโรงงาน ในปัจจุบันนะครับอุตสาหกรรมน้ำตาลเนี่ยได้มีการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพิ่มมากขึ้นได้มีการนำเครื่องจักรกลการเกษตรสมัยใหม่การเตรียมความพร้อมในด้านการพัฒนา ทักษะให้พนักงานเราเนี่ย จึงเป็นเรื่องสำคัญมากทุกคนจะได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติจริงพัฒนาตนเองให้เท่าทันเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา จัดการการทดสอบวัดระดับทักษะความรู้มาตรฐานต่างๆที่กำหนดจะช่วยเป็นเครื่องมือในการยืนยันว่าบุคลากรของเราเนี่ยมีความรู้ทักษะความเชี่ยวชาญในงานเพื่อนำมาใช้ในการพัฒนายกระดับกลุ่มมิตรผลเรามีพนักงานที่ผ่านการรับรองคุณวุฒิวิชาชีพในสาขาการอุตสาหกรรมน้ำตาล รวมแล้วมากที่สุด นะครับในประเทศไทยณปัจจุบัน กลุ่มมิตรผลนะครับได้ขอรับรองมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยอาชีพผู้ควบคุมการขับขี่เครื่องจักรกลการเกษตรสาขาขับรถตัดอ้อยขับรถแทรกเตอร์ก็คือระดับ สี่ถึงหก ซึ่งเทียบเท่านะครับก็คือถ้าระดับการศึกษาก็คือระดับปวช ปวส และระดับปริญญาตรีซึ่งมิตรผลเนี่ยเป็นที่แรกที่มีการขอรับรองมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพนี้นะครับให้กับพนักงานของมิตรผลเองแล้วก็กลุ่มเกษตรกรชาวไร่ที่สนใจที่ต้องการใบประกาศนียบัตรเพื่อเป็นการกำหนดแนวทางในการพัฒนาบุคลากรให้เป็นมาตรฐานเดียวกันครับและยกระดับทักษะพนักงานให้เป็นมาตรฐานในระดับสากลด้วย โดยได้รับการรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพครับ ประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพในการเป็นผู้ผลิตน้ำตาลอันดับต้นๆของโลกหรือว่า top five นะครับเป็นเกษตรอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ครับระบบคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยจึงตอบโจทย์ตรงนี้นะครับเพราะมาตรฐานวิชาชีพเนี่ยที่จะทำมาจากความรู้ทักษะจริงในการทำงาน ออกแบบมาจากผู้ประกอบการมาช่วยกันทำครับแล้วก็มีระบบการรับรองที่เป็นมาตรฐานมีความเป็นกลาง มีระบบการทดสอบ มีผู้สอบที่เป็นมาตรฐานสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาและยกระดับทักษะพนักงานได้จริงบริษัทเองนะครับก็มีพนักงานที่เก่งขึ้นแล้วก็จะส่งผลให้กับภาพรวมของธุรกิจดีขึ้นไปด้วยนะครับที่กลุ่มมิตรผลนอกจากเรื่องการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันในเชิงธุรกิจแล้วเรายังให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาคนเพราะเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับธุรกิจของเราครับ สถานประกอบการผมว่าหนึ่งก็คือว่าเราได้คนที่แมทกับในเรื่องของทักษะที่เราต้องการนะครับในการที่จะต้องมาดูแลในเรื่องของเครื่องจักรกลคนที่มีทักษะนะครับถึงจะต้องมารันเครื่องจักรให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่เห็นได้ชัดแล้วก็เป็นประโยชน์มากคือเฉพาะเจาะจงครับ ในสาขาอาชีพทางผู้ประกอบการหรือว่าใครต้องการเนี่ย เขาสามารถที่จะ เรียนแต่ถ้าเป็นคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยจะเฉพาะเจาะจงไปเลยว่าเก่งสาขานี้เฉพาะด้านนี้โดยตรงถ้าเป็นประโยชน์กับตัวของพนักงานถ้าพูดง่ายเป็นใบเบิกทางแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำงานอยู่กับมิตรผลเองก็ตามเป็นเครื่องการันตีนะครับให้กับตัวเขาเองว่าเนี่ยเขาได้ผ่านในเรื่องของมาตรฐานฝีมือซึ่งจะสามารถเอาไปใช้ได้ในแต่ละที่ที่เขาต้องการ
ณัฐปิชา อินสูงเนิน พนักงานเจ้าหน้าที่ขับรถตัดอ้อย ฝ่ายเครื่องมือเกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือหนึ่งครับหนึ่งมั่นใจในการทำงานสองก็คือค่าตอบแทนที่สูงเพิ่มขึ้นครับ สิ่งสุดท้ายคือทักษะและความรู้เพิ่มมากขึ้นครับ เราสามารถนำไปต่อยอดในเรื่องโปรเจกต์ ต่างๆที่ บริษัทเขาเสนอมาว่าเราต้องมีโปรเจกต์ทำที่นี่มืออาชีพ
บริษัทมิตรผลค่ะนำในเรื่องของตัวมาตรฐานอาชีพไปสู่การพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ in-house training เอง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะนำไปสู่การวาง เรียกว่ากำลังคนให้เหมาะสมกับความสามารถของเขา ให้รู้ว่าพนักงานของเขาเนี่ยณวันนี้เก่งเรื่องอะไร ด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงและบางเรื่องเนี่ยเป็นเทคโนโลยีเฉพาะสำหรับ sector อุตสาหกรรมนั้นๆ หรือว่าในเรื่องของหน่วยงานนั้นๆ การรับรองความสามารถไปสู่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการจ่ายค่าตอบแทนที่เหมาะกับความสามารถเขา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดค่ะ เรารู้ว่าคนทำงานทำอะไรได้ทำอะไรเป็น เรานำในสิ่งที่อยากให้เขาเก่งไปเติมเต็ม ด้วยการใช้เจ้ามาตรฐานอาชีพเป็นตัวนำทางในเรื่องของการพัฒนาคน
สำหรับสถานประกอบการนะคะที่เห็นความสำคัญในการที่รับรองทักษะความรู้ความสามารถให้กับลูกจ้างของตัวเองในบริษัทนะคะก็ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน จริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่ง ผู้ประกอบการเองก็จะรู้ว่า ลูกจ้างของเขาเนี่ยอยู่ในระดับไหนของทักษะความรู้ความสามารถ แต่ในเชิงทางอ้อมเนี่ย เขาก็สามารถที่จะทำให้ลูกจ้างคนนั้นเนี่ยเขาไปต่อได้นะคะ ลูกจ้างคนหนึ่งอาจจะไม่ได้ทำงานกับบริษัทตลอดชีวิตนะคะ เมื่อเขาเติบโตขึ้นเนี่ยเขาก็อาจจะต้องย้ายงานนะคะ อาจจะต้องย้ายถิ่นฐานหรือว่าย้ายบริษัทด้วยความจำเป็นบางอย่าง อย่างน้อยเนี่ยเขามีหนังสือที่เป็นมีการรับรองโดยภาครัฐเนี่ย ติดตัวในการทำงานเขาต่อไป เขาย้ายพื้นที่ไปเขาก็ยังสามารถไปสมัครงานนะคะ ด้วยผ่านการรับรองจากหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานภาครัฐเนี่ยอย่างเป็นระบบแล้ว ไม่ได้มีแค่หนังสือรับรองการทำงานจากบริษัทเท่านั้น แต่เป็นหนังสือรับรองความรู้ความสามารถนะคะ เรียกว่าเป็น competency certificate ติดตัวเข้าไป ไปสมัครงานที่ไหนเนี่ยก็ยังสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ต่อยอด เพื่อที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในพื้นที่อื่นๆที่เขาไปทำงานได้ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะคือเรื่องราวที่แอมและทีมงานรายการที่นี่มืออาชีพนำมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้รับรู้ถึงประโยชน์ และความสำคัญของการนำมาตรฐานอาชีพ ไปพัฒนากำลังคนในสถานประกอบการ และโอกาสของใบประกาศคุณวุฒิวิชาชีพค่ะ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้กำลังแรงงานนั้นมีความก้าวหน้าในอาชีพ ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สร้างความมั่นคงทางอาชีพนะคะ ฝากประโยคทิ้งท้ายให้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะว่ามาย้ำความเป็นมืออาชีพที่เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด สร้างโอกาสความก้าวหน้าในการทำงานทั้งในและต่างประเทศ ตามแนวทางที่เป็นสากล กับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพกันนะคะ วันนี้แอมและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ